คู่ตัวแทนของคลิปนี้เราไปเริ่มกันที่ยุดยุดยุดกดไลค์กดติดตามให้ต้นริมเส้นด้วยปะไปลุยกันหนึ่งคู่ตัวเทพของคลิปนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกแดคลาซิเคิลบุนเดสลีกาเยอรมันเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดอาริอันอารีนาต้อนรับการเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเสือใต้นี่โหดจัดชนะทุกนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมามี สิบแปด แต้มเต็ม ห้า เกมหลังสุดชนะรวดยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียเพียง สาม ประตูเท่านั้น ส่วนทางฟากฝั่งเสือเหลืองปัจจุบันรั้งรองจ่าฝูงของลีกมีแต้มตามหลังเสือใต้เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น ห้า เกมหลังสุดก็ไม่แพ้กัน ไม่แพ้ใครเลยชนะ สาม และเสมอไป สอง นัด Head to Head หก เกมหลังสุดที่ทั้งคู่ได้เจอกันเป็นฟากฝั่งเสือใต้ที่ชนะได้ สอง แล้วแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์เพียง หนึ่ง เท่านั้น และจบด้วยการเสมอถึง สาม นัด ความพร้อมในเกมนี้ เจ้าบ้านเสือใต้ผู้เล่นคนหลักๆที่ไปติดทีมชาติกลับมาเกมนี้พร้อมลงเล่นกันครบนำทีมมาโดยดาวยิงตีนแตกอย่างแฮร์รี่เคน ไมเคิลโอลิเซ่กองหลังจะได้ดาโยอุบาเบกาโนคู่กับโจนาธานทาพร้อมลงเล่นกันครบ ส่วนทางฝ้าฝั่งเสือเหลืองของนิโก้โควัตเกมนี้พวกเขาจะขาดเอมเล่ชานกับไอรอนอันเซมิโนกองหลังดาวรุ่งที่ยืมมาจากเชลซี และต้องเช็คความฟิตของกิลาซี่ดาวยิงตัวเก่งว่าจะฟิตลงเล่นเกมนี้ได้หรือไม่ แต่ตามข่าวพร้อมลงสนาม มุมมองในเกมนี้เกมนี้เป็นฟากฝั่งเจ้าบ้านอย่างเสือใต้ที่ออกตัวให้หนึ่งช่วงตัวครึ่งต้องชนะสองขึ้นไปเราถึงจะอิ่มกัน ก็เหมาะสมกับฟอร์มที่โหดเสียเหลือเกินในช่วงเวลานี้ แต่ดอร์ทมุนด์ก็ดีไม่แพ้กัน ถ้าเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์ยังมีโอกาสชนะ แต่ก็ยังแต่อีกว่าเล่นในอาริอันอารีนาซึ่งเป็นรังเหย้าของเสือใต้ ผมบอกเลยและการันตีได้เลย เสือใต้ยิงยับแน่นอน ต้นจัดให้เสือใต้ยิงยับแน่นอนอ่าอย่าเพิ่งปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ต้นริมเส้นด้วย แล้วถ้าอยากอิ่มอยากฟินในทุกๆวัน คอมมูนิตี้ต้นริมเส้นอยู่ใต้โปรไฟล์เลย รับรองอิ่มฟินทุกวันอย่างแน่นอน ไม่มีผิดหวังเหมือนเดิมครับ ถ้าชอบก็ใส่ ถ้าไม่พอใจก็สวน แต่ถ้าคิดจะสวนก็ระวังกันดีๆเพราะช่วงนี้ต้นริมเส้นเขาแรงมาก พาอิ่มมาหลายวันติดแล้ว ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ